สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ทริค การเก็บถุงขยะแบบม้วนกันค่ะ แบบนี้ วิธีเก็บถุง แบบม้วนนะคะ ง่ายมากเลยเพียงแค่เอาใส่ไว้ในตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลอดจากทางหูอะค่ะ เข้ามา เพื่อดึงง่าย แต่ละขนาดนะคะ อาจจะเป็นถุงขยะด้วย ก็จะ ใส่เข้ามา อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ขยะถุงได้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่บ้านจะแยกขยะ แล้วก็มีแต่ละขนาด ใส่ลงไป หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ ส่วนพวกตัวหนีบต่างๆแบบนี้ค่ะ ตัวหนีบมาถุงก็สามารถเอามาเก็บรวมกันได้ เวลาใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ดึง มาค่ะ เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้ออกมาแล้ว แถมเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ